เช้าวันหนึ่งในแมนเชสเตอร์ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้เรียกปาทริซ เอฟร่าไปพบที่ออฟฟิศ โดยได้บอกกล่าวกับผมว่า เฮ้ ปาทริช คนทั่วไปคิดว่าป๋าจะ retire ในเร็ววันนี้ แต่ป๋าคิดว่าป๋าน่าจะไปต่อนะ อีกสักประมาณ สิบ ปี เพราะป๋าอยากได้ ยู ซี แอล เพิ่ม แล้วรู้อะไรไหมป๋าคุยกับรอนนี่เรียบร้อยแล้ว รอนนี่ได้ตอบตกลงที่จะกลับมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งแกเรตเบลก็พร้อมจะย้ายมาร่วมทีมกับเราเช่นกัน แต่ปัญหาในตอนนี้ป๋าต้องขอเงินจากไอ้พวกปลิงเกลเซอร์สัก สองร้อย ล้านปอนด์ในการสร้างทีมใหม่ และในตอนที่ผมเดินออกมาจากออฟฟิศป๋าผมนี่แทบจะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ต่อสู้เพื่อความสำเร็จในฤดูกาลหน้า แต่แล้วในเช้าวันหนึ่ง ที่เอฟราเดินทางมาถึงสนามซ้อม ปรากฏว่าป๋าเรียกนักเตะทุกคนมาคุยกัน เพื่อประกาศข่าวร้ายว่าป๋าจะ retire โดยให้เหตุผลว่าต้องกลับไปดูแลภรรยา เพราะภรรยาเพิ่งเสียน้องสาวไป ถึงเวลาที่ป๋าจะมีเวลาให้กับครอบครัวแล้วล่ะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกร้ายเลยนะ ที่ไอ้พวกเกลเซอร์เจ้าของทีมใหม่มันปฏิเสธ คุณคิดว่ามันตลกไหมล่ะ ดูปัจจุบันนี้สิ พวกเขาหาทางกลับฝั่งไม่เจอเลย แถมยังถลุงเงินไปมากกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์